สวัสดีค่ะ แฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปหาแม่ลุงคริสกับพ่อลุงคริสที่ที่บ้านท่านนะคะ เพราะว่าวันนี้วันเกิดพ่อนะคะ พ่อของของลุงนะคะเขาก็จะไปเลี้ยงกันที่ร้านอาหารจีน Cecily what name restaurant?
Uh, 你好。
นี่ฮาวแปลว่าอะไรนะ
Huh?
แปลว่าอะไรนี่ฮาว
你好。
เออ มีเหา <laughs> ลุงคริสบอกร้านมีเหาอะมีเห่าแปลว่า
你好คือ enjoy your Chinese food with us.
อ๋อ นี่เห่านะคะ ไม่ใช่มีเห่านะคะ นี่เห่าหมายถึง enjoy อาหารจีนกับเรานะคะ ชื่อนี่เห่านะคะ ก็เขาบอกเป็นเหมือนบุฟเฟ่ค่ะ แฟนทางบ้านมีหมูมีกุ้งมีอะไรแบบว่าเยอะแยะเลยนะคะ เป็นวันเกิดของพ่ออลุงคริสก็ซื้อ เราก็มีหลายอย่างที่ซื้อมาเดี๋ยวป้าไปซี่ให้ดูแล้วก็ไปให้กับน้องสะใภ้ด้วยนะคะ เอาไปซอสเยอะมาก เดี๋ยวเราก็ให้ดูเลยนะคะ ก็ชุดก็ไปอย่างนี้ค่ะมันหนาวค่ะ แฟนทางบ้านก็ ก็คิดว่าโออยู่เนาะ ก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดมากเนาะไปหาร้านอาหารจีนค่ะ เราก็ต้องแบบว่านะคะ นิดหนึ่งนะคะ ก็ต้องมีอะไรอย่างนี้แบบว่าหงหงหงเห่านิดหน่อยนะคะ อันนั้นอ่ะนี่เห่าอันนี้มีเห่านะคะ เดี๋ยวว่าไปซี่ให้ดูซอสค่ะ ก็นี่ค่ะถุงเบลเลอร์เลยนะคะ อันนี้อันนี้อ่าซอสที่ลุงของผมคิดจะกินนะคะ แต่ว่านี่ค่ะ ที่เราซื้อมาฝากกับถุงเบลเลอร์เลยนะคะ มีอ่าแม่น้องคิดก็จะชอบกินต้มข่าไก่ พวกน้ำพริกเอ่อน้ำน้ำพริกแกง เนี่ยต้มข่ากงข่าไก่อย่างเงี้ยค่ะ ซอสผัดไทย เอามาได้นะคะแฟนทางบ้านแล้วก็นี่ค่ะมีข้าวต้มหมูด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้มีค่ะของมาม่า ก็มะม่วงค่ะแม่ลุงคิดก็ชอบกินมะม่วงก็จะเป็นมะม่วงแบบนี้นะคะมะม่วงแห้งแบบนี้ ก็มีขิงค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พวก เนี่ยพริกแกงเหลืองแม่เขาชอบกินมากค่ะ แล้วก็ซอสผัดไทยค่ะเขาฝากเขาเขาให้ไม่ใช่ฝากเขาให้ซื้อมาให้ เยอะค่ะ เป็นหลายอย่างในนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้น้องสาวอ่าน้องสะใภ้ก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีของขวัญให้แม่ลุงแล้วก็ให้พ่อลุงด้วยนะคะ ของขวัญแล้วก็ ก็นี่ค่ะลุงคริสก็ซื้อค่ะ เป็นหมวกให้พ่อค่ะเพราะพ่อเขาชอบไปเดินสวนหรือว่าเดินออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ของแม่ลุงก็นี่ค่ะอันนี้แฟนทางบ้านแนะนำบาเบซี่มานะคะ หอมมากนะคะ เอามาได้นะคะ แฟนทางบ้าน เอามาได้ นี่ก็เป็นสร้อย ป้าเพซซี่ก็ซื้อมาค่ะกับลุงคริสซื้อให้แม่เขาค่ะ เป็นสร้อยไข่มุกค่ะ ใส่ลองเป็นสร้อยไข่มุกแบบสวยมากนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าสีนี้เข้าได้กับทุกทุกชุดเลยนะ นี่ค่ะ เนี่ยสวยมากเป็นไข่มุกแท้นะคะ เข้ากับทุกชุดเลย ใส่แบบใส่ง่าย สีขาวมันก็จะเป็นแบบมันคลาสสิกเนาะแต่ว่าแม่ลุงก็มีแล้วสีขาวแต่สีนี้ท่านยังไม่มีนะคะ ลุงก็เลยแม่ลุงที่จะเป็นคนชอบใส่ไข่มุกค่ะ แล้วก็มีต่างหูอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีต่างหูแบบใส่กับ ให้เข้ากับชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นั่นนะคะแล้วก็มีของฝากของหลานๆค่ะเพราะว่าน้องสะใภ้เขาบอกขอเป็นของกินอย่างเดียวค่ะ กับน้องน้องชายลุงส่วนหลานๆก็ก็มีของฝากค่ะ ก็จะเป็นอะไรสร้อยอะไรน่าลงน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กระเป๋าหิ้วแล้วก็ ที่มัดผมนะคะส่วนหลานชายเขาเป็น เขาเป็น เอฟ ซี ของลิเวอร์พูลค่ะลุงคริสก็เลยจัดเสื้อแบบ เป็นโลโก้ของลิเวอร์พูลของแท้นะคะซื้อที่เซ็นทรัลที่เราไป ก่อนหน้านั้นค่ะก่อนที่จะมานี่นั่นแหละ แล้วก็ เราก็จะไปหาเพื่อนๆเราก็ส่วนใหญ่เขาก็จะชอบซอสอาหารไทยกันค่ะ อย่างเอลฟี่กับแฟนเขาก็ชอบกินซอสมะเขือเทศซอสแกงเขียวหวานแต่แม่ลุงคริสเขาเขากินไม่ได้เขาบอกเขาเผ็ดเพราะว่าซื้อมาคราวก่อนเขาก็เอาไปให้น้องสะใภ้เขาไม่เอา ก็แต่แต่เพื่อนลุงคริส เอลฟี่จะชอบมากที่ว่าผมซอยแบบเท่ๆนั่นนะคะชอบแกงเขียวหวานมากนะคะแล้วก็ครอบครัวของ เอ่อ ครอบครัวของ ที่คุณคิดเป็นพ่อบุญธรรมมาให้เพื่อนเขานะคะ ก็เราก็ให้เขาด้วย เยอะค่ะสามสี่สี่ห้าคนนะคะก็ที่ป้าเพชซี่บอกยุยญาติเยอะที่หิ้วที่กระเป๋าหนักๆใหญ่ๆมีแต่ของฝากทั้งนั้นนี่นี่แค่คนเดียวนะก็ถุงเบ้อเร่อแล้วอ่ะแล้วสองสองคนกับน้องสะใภ้ก็ถุงเนี่ยของน้องสะใภ้เนี่ยก็ถุงเบ้อเร่ออย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ซอสทั้งนั้นนะคะเนี่ย มันทั้งหนักมันทั้งใหญ่นะคะของแม่ก็ถุงเบ้อเร่อสีแดงแล้วของเพื่อนก็อีกค่ะสามสี่คนนะคะแฟนทางบ้าน แล้วก็อันนี้ของฝากหลานๆค่ะเนี่ย สองคนนะหลานชายหลานสาวก็อยู่ในนี้อีก ที่ว่าหนักๆไม่ใช่อะไรนะคะของฝากค่ะของฝาก ก็จัดเป็นเซตเป็นเซตละเป็นถุงละสี่ห้าครอบครัวแล้วถุงถุงแล้วเนี่ยป้าพิซี่ก็ขนมาค่ะ ก็นี่ค่ะเดี๋ยวป้าพิซี่มาให้ดูนะคะ มาให้ดูก็ขนมะโมมาม่ามาค่ะป้าพิซี่น่ะแล้วก็ชุดลาบของป้าเดี๋ยวป้าให้ดู อุ้ย นี่ นี่ค่ะของป้าเพชซี่ก็ไม่น้อยหน้าผู้อื่นนะคะ ป้าเพชซี่ก็ทางนี้เขาทำลาบไม่ค่อยเป็นละค่ะเขาก็ป้าเพชซี่ก็ไม่ได้มาฝากเขาก็แกงเขียวหวานไว้ถุงหนึ่งค่ะ ต้มยำกุ้งค่ะเผื่อต้มให้พ่อกับแม่ลุงกิน แล้วก็แกงเผ็ดเป็ดเขากินเผ็ดไม่ได้นะคะ พ่อลุงกับ เนี่ยแกงเผ็ดเป็ดนะคะ แล้วก็เนี่ยชุดชุดลาบค่ะ มีสองเวอร์ชั่นค่ะ อันนี้เวอร์ชั่นมะนาวแท้ อันนี้เวอร์ชั่นของ ของรสดีค่ะ แล้วก็นี่ค่ะอยากมาทำ อยากมาทำอ่า ชุดชุดทำข้าวมันไก่ค่ะ แต่ทีเนี้ยพ่อลุงเขาไม่ชอบกินไก่ค่ะ เพราะว่าเขามีอะไรอ่าเขาเคยลุงคิดเล่าเคยเล่าให้ฟังอยู่ว่า พ่อก็มีความฝังใจกับไก่ <laughs> ว่าสิก็ไม่รู้ คือ just say why ป๊าป๊า not like chicken because
<laughs> You have to ask him.
<laughs> ต้องถามต้องถามพ่อเองอะลุงคิดบอกอย่างนี้ค่ะ ก็เลย ก็อาจจะเดี๋ยวป้าพิซี่อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหมูนะคะ เป็นหมูหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ใช้ซอสอันนี้ก็ลองดูค่ะ ก็ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ แต่ข้าวมันไก่เนาะมันก็ต้องทำไก่อะมันถึงจะโอนะคะ ก็นี่แหละค่ะของป้าเพชซี่ไม่ใช่แต่ให้แต่เขาแล้วตัวเองอดไม่ได้นะคะ นี่ค่ะเหมือนเหมือนจะผอมนิดนึงก็ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ เราอุตส่าห์จะขึ้นมาขนาดนี้ <laughs> เราต้อง save ค่ะทางบ้านเราต้อง save โอเคค่ะป้าเพชซี่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะรีวิวไปด้วยกันด้วยเลยนะคะ เดินไปค่ะก็เนี่ยค่ะ เราก็เพิ่งมาเคลียร์อะไรกระเป๋าเสร็จนี่แหละค่ะ ก็ที่มาคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ อันนี้ก็ไปต่อเลยนะคะไปกินข้าวกัน มาม่าก็อยู่ในนี้ค่ะ ก็ขนมาค่ะ ก็มีหลายรสชาติค่ะ เอามา เอามาหลายแบบค่ะ อย่างละห่อสองห่อค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แบบพริกค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ มาม่าอ่ารสหมูน้ำตกที่ป้าเพชซี่บอกว่าอร่อยนะคะ เราซื้อแค่หมูมาค่ะ ก็แน่นอนนะคะคลาสสิกคือหมูต้มยำแล้วก็น้ำใสนะคะก็นี่ค่ะ พี่ก็เอามาอย่างละสองค่ะ อย่างละสอง แล้วก็ แน่นอนนะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ขนมาค่ะ ที่แบบนี่ มะนาวมะนาวแป้นเลยค่ะ ของบ้าน แล้วก็อันนี้แอปเปิลจากสวนแม่เขาให้มา จากสวนของแม่ส่วนอันนี้จากของโรงแรมอาหารเช้าที่โรงแรม ที่ว่าอยู่ใกล้ๆสนามบิน นี่ค่ะเฮียมองนะคะ น้องสาววาเวซี่นะคั่วให้ใหม่ๆเลยนะคะพริกป่นค่ะ นี่ค่ะมาอยู่สามอาทิตย์นะถ้าเป็นคนอื่นนี่แบบว่ากินได้เป็นเดือนสองเดือนนะป้าเวซี่นี่เป็นคนกินเผ็ดไงฮะแล้วก็นี่ค่ะ ลาบต้องมีนะคะข้าวคั่ว นี่ค่ะแบกมาค่ะกลัวจะผอมค่ะไม่ได้ กลัวจะผอมมาก ก็เนี่ยแล้วก็ไส้กรอกเนี้ย เมื่อกี้ไปช้อปปิ้งมาเนาะก่อนที่วันนี้ค่ะป้าพี่ชอบมากของสวิตค่ะ เป็นมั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 นจะไม่ขาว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 มันเหมือนกับนั่น แต่อันนี้มันเป็นไส้กรอกสด อร่อยมาก แล้วก็นี่ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็เป็นไข่นะไข่ที่นี่แพงอ่ะ เกือบสิบสองแฟรงก์อะค่ะ แล้วก็คิดดูอ่ะหนึ่งแฟรงก์มันเกือบสี่สิบบาทแล้วคิดดูสิบสองอ่ะ
Ja, สิบสองบาท
ไม่ใช่สิบสองบาทสิบสองแฟรงก์เท่าไหร่อ่ะเจ็ดแฟรงก์หรือเปล่า
Francs. Sure?
ใช่ไอซี big pack อ่ะสิบสอง twelve
twelve francs.
เออ twelve เกือบสิบห้าส่วนอันนี้ไม่รู้ว่าอันนี้เจ็ดหรือแปดอ่ะ
four hundred baht. Near five hundred baht.
ใช่แพงมาก
Mm.
อันเนี้ยมันเป็นไข่สดอะคิดก็มีเวลาบอก you กินดิบได้อ่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เราจะกินให้หนำใจเลยนะ ชีสสดค่ะ อยู่ในถุงน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ใส่แบบนี่ค่ะขนมาเลยค่ะ ที่ว่าไปสวนแม่ย่าก่อนหน้านั้นน่ะแม่ย่าให้มะเขือเทศมากินกับชีสสดค่ะ นี่มะเขือเทศค่ะแม่ย่าให้มาค่ะลุงคิดจะกินให้หนำใจเลยเพราะว่าแถวอีสานเราหาซื้อชีสสดยากมาก เพราะมันเขาไม่นิยมกันแต่ที่นี่คือแหล่งชีสเลยค่ะเนี่ยซื้อมาจะกินให้หนำใจแล้วมันต้องกินกับเอ่ออะไรนะ ใบโหระพาฝรั่งค่ะ เรากะมากินจริง ๆ ค่ะเนี่ยค่ะ เราจะไม่ซื้อเป็นแพ็คค่ะ เราเล่นเป็นต้นมาเลยค่ะเนี่ยค่ะ คือแบบตัดกินตัดกินมันจะคุ้มกว่าแฟนทางบ้านมันประมาณหกหกแฟรงค์นี่มันก็ประมาณหกหกแฟรงค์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 มันก็จะประมาณหกหกแปดสิบสองสิบหกสองร้อยกว่าบาท แต่ถ้าเราซื้อเป็นห่อมันก็สามสี่แล้วอะอย่างนี้มันได้กินได้นานค่ะ โอเคค่ะแฟนทางบ้านโอเค เดี๋ยวป้าพิซี่ไปก่อนนะคะไปไปด้วยกันค่ะ โอเค ค ริส
Uh, you put the Vaseline.
ฮะ
Vaseline.
In my bag เนี่ยตรงนี้เลย ตอนนี้นะคะ ก็เห็นลุงคริสบอกว่าเดี๋ยวเดินออกไปฮะ เดี๋ยวแม่ลุงเข้ามารับปากทางนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องเดินไปไกลนะคะ ก็เป็นความโชคดีของป้าเพชซี่นะ เพราะว่า โอ้โห ดูค่ะ ถุงซอสอะหนักมากค่ะ หนักจริงๆค่ะ สามกิโลกว่าได้คิดว่านะนี่น่ากระเป๋าป้าเพชซี่หนักหนัก มันเป็นซอสค่ะ มันเป็นพวกซอส พวกน้ำพริก น้ำพริกแกงมันก็เลยหนัก ก็ได้รีวิวให้ดูด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เหมือนรีวิวแถวนี้ให้ดูไปด้วยเลยนะคะ ตอนนี้เหมือนเราเดินลงเขานะคะ เนี่ยค่ะ Look like mountain เนาะ อืม เงียบดี quiet I like that very quiet เดี๋ยวนี้นะคะที่สวิตก็มีมอเตอร์ไซค์แบบปีตังก้าด้วยนะคะ โอ้โห แบบเหมือนรุ่นสมัยก่อนนะคะ มอเตอร์ไซค์รุ่นเนี้ย before นะสไตล์ไทยแลนด์ them จะ have ใช่ when I young but now not anymore แต่สวิตฮิตกำลังเป็นเทรนด์ in the Swiss I see a lot เลย เห็นเยอะมากเลยค่ะ เขาจะเรียกว่าอ่ามอเตอร์ไซค์ปีตังก้า อันนี้ไม่แน่ใจผักสลัดหรือเปล่านะคะ เดินลงต้องเบรกให้ทันนะคะ มันลงเขาอะค่ะ และเป็นเขาที่สูงอะไม่ใช่ โอ้โห ดูดูจักรยานนะ ฮัลโหล <laughs> ดูนะคะก็ถีบจักรยานขึ้นบนเขานะ มันก็คือเขาอะแหละค่ะ แฟนทั้งบ้าน โอ้โห อันนี้ขาลงนะคะ อย่างเร็วเลยนะคะ จักรยาน ถนนสายหลักก็อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยค่ะ สกูตเตอร์ อืม กูดว่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าเพซซี่จะ อ่า ขับได้ไหมแบบนี้เนาะ กลัว อันนี้มิโครค่ะ เป็นร้านคล้ายๆโลตัสค่ะลุงคริสบอก ร้านซูเปอร์มาร์เก็ต ดอกไม้ก็สวยอ่ะ แฟนทางบ้านและเป็นดอกไม้ที่แบบสดน่ะ สวยมากอ่ะ เนี่ยเป็นกระถางนะคะเนี่ย ราคาก็เนี่ยค่ะ เกือบเก้าแฟรงค์นะคะ สวยอ่ะ <laughs> ได้เลย little girl
Ähm,
เนี่ยค่ะ สวยมากเลยอ่ะ
also wir noch.
เขาแบบเขาไม่ขายเป็นดอกไม้แห้งนะ ส่วนใหญ่ที่นี่นะ ดอกไม้สดทั้งนั้นเลยค่ะ อุ้ยเนี่ยเชิ้ตสวยดีอะพอหน้าหนาวนะแฟชั่นหน้าหนาว อุ้ย dog meeting <laughs> น้องน้องหมาประชุม น้องหมาประชุมกันค่ะ น่ารักลาบราดอร์นี่นะคะก็ถึงแล้วนะคะ รถแม่นะคะ ก็โอเคอ๋อป้าพิซีก็จะนั่งข้างหลังกับพ่อนะคะ เจ้าของ birthday ค่ะ พ่อหล่อมากป๊าป๊าลึกเกินโอเค
Ja, ja, ja.
กำลังจะไปร้านอาหารกันนะคะ
Ja, ja. Ja, ein bisschen organisiert.
Wieso hast du Fenster offen? Ich habe kalt.
Hast du kalt?
Soll ich zumachen?
Röhrli, du.
Musst du den Job abziehen?
Hey, Röhrli, du, nein, echt. Über Klimaanlage anschalten, hä?
Ja, auch noch.
เราต้องเข้าไปในตัวซูริกเลยนะคะ ตัวเมืองซูริกใจกลาง
Ja, ja,
ของเขาเลยนะคะ เพราะว่าร้านนี่ห่าวก็อยู่ตรงนั้นนะคะ
Ausstellung.
แม่เขาก็บนหาที่จอดรถนะคะ ที่นี่เขาชอบใช้จักรยานกันนะคะ มันสะดวกอะค่ะ คล่องตัวดี
Der Messe ist schon da.
นี่ค่ะเขามีที่จอดรถข้างหน้าเลยนะคะ
Messe.
หนีเห่าค่ะ
Auto, nein.
เห็นไหมคะป้ายค่ะไปทางบ้าน
Auto vierzehn.
Kann ich raus?
หนีเห่า นี่ค่ะร้านหนีเห่าค่ะ บรรยากาศโอเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เกิด พอดีเมื่อกี้แม่ก็จอดไม่ค่อยตรงค่ะ Cecily uh person take now or later โอเค
Ah, my bad.
อ่ามาแบบนี่ค่ะ นั่งข้างนอกก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ร้านของเขาโอ้โต๊ะเยอะมากเลยข้างในก็มีที่นั่งค่ะ พ่อกับแม่ลุงคริสเขากินข้าวเร็วนะคะ อ่า ห้าหกโมงเย็นนี้ต้องต้องต้องกินแล้วนะคะ อันนี้ก็รอน้องชายกับครอบครัวเขายังไม่มากันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปข้างใน
Da gehen wir nichts essen.
Ich kann etwas trinken, kannst du ein Bierli trinken?
Hä?
Ein Bierli trinken?
Ja, ich nicht.
Trinkst du kein Bier mehr?
Alkohol.
โอ้วาย
So, bitteschön.
Ich habe reserviert für Wohnen, acht Personen.
Ja, bitteschön.
แม่เขาบุ๊กไว้ค่ะ
Aber wir müssen noch ein bisschen warten, weil
ร้านใหญ่นะคะเนี่ย ถือว่าใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย นู่นค่ะโซนที่แม่เขาบุ๊กไว้ข้างข้างในอีกค่ะ อันนี้น่าจะไปห้องน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเนี่ย
Ich habe mit viel mehr Verkehr gerechnet.
Ja, manchmal schon.
Ja, das ist immer so.
Ja.
Wenn man. Ja, nein, das ist gut.
Bitte schön,
Ja, ja, danke schön.
ว้าว
Hallo,
ฮัลโหลว้าวโต๊ะที่พวกเรานั่งกัน นะ
Das ist sehr gut, ja.
แปดคนค่ะ
Aber äh, ja,
ครอบครัวเราทั้งนั้นเลยค่ะ
Möchtest du hindern dann?
Ja, oder da, oder da.
แม่เขาจะโชว์นะคะว่าอาหารเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ
Hallo.
ฮัลโหลโอ้นี่ค่ะ
Ich habe ja von Berti einen Gutschein bekommen, gell? Darum bin ich hier. Nein, ich,
เป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ
ich habe ihr gesagt,
Ja.
Thank you <laughs> เขาเปิดไฟให้ป้าเพชชี่ถ่ายค่ะ
Ich gehe mit meiner ganzen Familie. Mein Mann hat Geburtstag heute.
Okay, ja.
Dann habe ich gesagt, wir gehen mit der ganzen Familie zu euch essen.
Okay.
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ
Und dann hat sie mir einen Gutschein geschenkt.
Look yummy. Look very yummy.
Drei Wochen hier.
Ja, und hat einen Gutschein gekauft, ja.
Ja.
Ist richtig, ja, ja. Okay.
อันนี้วาซาบิค่ะ
Sieht wieder schön aus.
Ja.
จาน
Sie ist da.
หอมจังเลยนี่หมูกรอบค่ะ อันนี้น่าจะเป็นไก่ซอสแดง
Nein, nein, sie probiert
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนะคะ กุ้ง โอ้โหมันจะแสบหิวข้าวค่ะไม่ได้กินข้าวเที่ยงค่ะ กินตั้งแต่อะไรนะ อาหารเช้านั่นแหละค่ะ แล้วก็ไปกินกาแฟกับขนมที่บ้านแม่ค่ะ Look very good. อันนี้ก็ครัวเขาค่ะ ทำใหม่ๆเลย นี่ก็โซน drink. Thank you, mommy. Very good. Very look you look yummy. อันนี้โซนข้างนอกค่ะ ถ้าใครอยากจะนั่งข้างนอกก็ได้เลยนะคะ แม่ย่าจัดให้เลยนะคะ บอกให้มารีวิวเลยนะคะ วันเกิดของพ่อ อันนี้เราก็สั่งเครื่องดื่มรอนะคะ เขาเขามีเป็นอ่าค็อกเทลของนี้เห่านะคะ แม่แม่บอกว่าอยากให้ป้าไปซี่ลองนะคะ ส่วนลุงคริสก็เป็นเบียร์ไม่มีแอลกอฮอล์ อันนี้ให้ลุงคริสมา search ดูอาหารนะคะ เขาบอกอาหารน่ากินไหมคะน่ากินมากหอมมากค่ะ See แล้ว hungry ใช่ไหม Look good นะ
They have a
Yeah, glass.
Bunsen.
วุ้นเส้น
Bunsen.
วุ้นเส้น แล้วเขาก็ทำออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้เรานั่งดื่มอ่ารอน้องชาย ครอบครัวน้องชายคุณคริสก่อน
So gut aus, super, ja. Gut aus.
Toilet เหรอเดีย โอเคป้าไปซี่พาไปดูห้องน้ำของเขานะคะ
Yes.
มาแล้วเนาะก็รีวิวเวลาเมื่อแฟนทางบ้านมาก็จะได้รู้นะคะ เรื่องรีวิวนี้ต้องไว้ใจนางค่ะ ทุกซอกทุกมุมจริงๆค่ะป้าเพชซี่ อันนี้ Damen นี่ private นี่ค่ะ private อันนี้น่าจะเป็นผู้ชาย อันนี้ her เอ้าทำไม โอ้ Damen อ๋อโอเค อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงค่ะ มีสองห้องค่ะ มีห้องนี้แล้วก็ห้องข้างๆนี้ค่ะ อันนี้นะคะ drink หนีเห่าอเปโลนะคะ Taste ก่อน
Ja.
Ice cold. Ist gut.
อร่อยอ่ะ
Ja, Fleisch ist gut.
Yeah yeah very good ป๊าป๊า good taste.
Sicher, okay.
อร่อย
Ja.
Yeah อร่อย อร่อยดีค่ะ เหมือน make uh you to make more hungry.
Ja.
อ่า
Ja.
Ja, sie weiss natürlich, was was ist ungefähr.
Weiss nicht, bis jetzt haben sie es gar nicht bekommen. Wenn sie, wenn wir nicht geheiratet wären, hätten sie es gar nicht bekommen.
Gell?
ตอนนี้ก็กินกันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ พอดีคุยกันนั่นค่ะ ก็เลยแบบเกือบสามปีว่าพี่ซี่ไม่ได้เจอเขาอะค่ะ เออเอาฝากของเอาของฝากอะไรให้ด้วย ตอนนี้ก็จะกลับกันแล้วนะคะ อันนี้ก็เกือบสามทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังสว่างอยู่นะคะ ยังยังไม่มืดมากนะคะ สามทุ่มแล้วนะคะทำไมที่นี่ไม่ค่อยมืดเนาะสามทุ่มที่นี่บ้านเราก็ประมาณตีสองแล้วค่ะตีสองแล้วเดี๋ยวป้าเพซซี่ดูนาฬิกาก่อนเพราะละนาฬิกาป้าเพซซี่เป็นนาฬิกาเมืองไทยโอเกือบตีสองแล้วค่ะ ที่นี่ก็เกือบสามทุ่มมา
Ja, ja, hat's, hat, ist auch gut für sie, oder?
Ja, die hat ja hinten
Hä?
จะเดินขึ้นไปย่อยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้แม่กับพ่อเขากลับบ้านไปก่อนนะคะ ก็อ้าว motorbike who มานอนตรงนี้คริส <laughs> ถ่ายเสร็จทำไมเอ้ามอเตอร์ไซค์ใครมานอน จอดไม่ไม่ดีหรือเปล่าป่ะอ่ะ motorbike sleep โอเค โอ้ตอนนี้ก็เบาหน่อยค่ะ ของฝากเราก็ให้นั่นเข้าไปแล้วอ๋อตรงนี้นี่เอง yeah not far เนาะค่ะเขาจะได้เวลา relax หน่อย อ้าว ทัวร์เลยดิ โอ้ why where did why near we walk before why so far อ๋ออยู่หน้าถนนน่ะ near road อ่ะ good หลังเมื่อกี้ไม่ใช่ค่ะ บ้านคนอื่นกันนะ ดีเขาไม่ดีเขาไม่ไล่เขาไม่ไล่พ่อเพซี่กับลูกคิดไปดึงประตูไปไขไปไขประตูตั้งนานไงฮะคิดกูดนะแต่ไม่แยกแยกอาสอะโอ้ยจะเหม็นเนาะทั้งผัวทั้งเมียเออแต่ดีอยู่อย่างค่ะที่นี่ไม่ค่อยมีงูค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ bye bye.